สบายดีสบายดี เอฟ ซี อ่าสาวนาง ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศ ค่ำๆแล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าแดดยังแห้งอยู่เนาะ ประมาณ สามสี่โมงแล้วเนาะ ทางสาวนางก็ได้เดินทาง มาหาอีกสาวโสดอีกผู้หนึ่งพี่น้องเอ้ยเพื่อ จะเอามาฝากพี่ฝากน้องหรือว่าฝาก ผู้บ่าวโสดทั้งหลายที่ว่าอยากอ่ามาเป็นตัวเลือกให้โอ้ให้ลมอ่า อีกเนาะพี่น้องเนาะกะ สาวนางก็อยู่ แถวแถวบ่ไกลบ่ไกลแถวบ้านเฮา บ้านของสาวนางเองนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ตอนนี้ก็ได้มาอยู่ทางไร่นาหรือว่าเฮือนซานของสาวโสดแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ทางสาวนางก็ยังบ่เคยมาหาสาวโสดผู้นี้จ้าเทื่อ กับเพิ่นยังเป็นอ่าผู้สาว สำน้อยอยู่พี่น้องเอ้ย กับบ่แม่นแม่ห้างเนาะ เกิดว่ามักฮักถึกสเปคผู้ใดก็โอ้ลม นำเพิ่นได้เนาะพี่น้อง ก็สาวนางก็ยังบ่เคยมาหาเพิ่นจักเทื่อกับ ยังบ่ได้ไปไทยไปถามเพิ่นว่ามันมักคนแบบสเปคแบบใดเลยก็ชีวิตการเป็นอยู่ของเพิ่นนี่เป็นแบบใดเนาะพี่น้องเนาะก็สิพาพี่พาน้องไปถามพร้อมๆกันนี่แหละพี่น้องเอ้ย ก็ไปถามพร้อมๆกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นก็มานั่งท่าอยู่นี่แล้วพี่น้องเอ้ย เออตะ สังสานางก็บ่ได้มาหาเพิ่นจักเทื่อ ก่อนอื่นก็สบายด
สีบายดี
โดย สบายดีเนาะ แต่ทางสาวนางบ่เคยมาหาเพิ่น ชื่อเสียงเฮียงนามว่าจังใดเนาะ
ชื่อออน
ชื่อออน
โดย
น้องบังออน อายุจักปีเลย
สิบเก้า
สิบเก้าปี ก็ยังเป็นผู้สาวอยู่เนาะบ่แม่นแม่หกแม่ห้างติ
โดย
ก็เป็นผู้สาวโสดๆซิงๆเลย
โดย
<laughs> เลย อืมสาวบังออน โอ้ แต่กี้ก็สาวนางก็อยู่แถวใกล้นี่นะแต่ว่าบ่เห็นสาวบังออนนี่ อันอยู่แถวบ้านหั้นนะแต่กี้ไปไสแต่กี้นะ
อยู่ไทย
อ๋อแต่กี้จะอยู่ไทยบ่
โดย
บัดนี้จะมาบ้าน มาแต่โดนแล้ว
แม่น มาได้สองสามทิศแล้ว
อ๋อสองสามทิศมายังมาเกี่ยวข้าว
มาเกี่ยวข้าวช่วยพ่อแม่
เออเก่าเกี่ยวแล้วบ่ข้าวนะ
ว่าสิเกี่ยวมื้ออื่น
อืมมื้ออื่น มื้ออื่นเป็นมื้อวันอาทิตย์เนาะสิแหกมื้อวันอาทิตย์บางคนก็หลายคนอยากเกี่ยวอยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
อืมค่ะน้องออนบังออนเอิ้นบังออนนี่ก็ได้บ่
ได้
<laughs> ว่าสาวนางอยากอยากซื้ออยากตื่มให้นะแบบออนซื่อๆมันคือบ่คักนะฮะ น้องบังออนเนาะพี่น้องเนาะอายุสิบเก้าปีเนาะ
โดย
อืมกลับมาในมื้อนี้ก็คือเราอยากเปิดใจแม่นบ่
แม่น
อยากเปิดใจหาคนโอ้คนลมคนคุยเนาะ
โดย เปิดใจหาคนคุย
อืม ก็มีจำกัดอายุอยู่บ่
กะห้าสิบลงมา
ห้าสิบลงมา หาสาวบ่
โดย
อ๋อ ห้าสิบลงมาหาสาวปีพี่น้องเอ้ยถ้า ไปอายุตามนี่ก็มาลมน้ำน้องได้เนาะ คันสิเอากลัวหันก็สมมุติว่ามีผู้หกสิบเจ็ดสิบมาลมเจ้าก็ลมได้อยู่บ่
ก็พอได้ เราก็ลมกันไปก่อน
อืมก็ลมลองเบิ่งเนาะ
โดย
เห็นว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าโอ้ย แบบว่าอายุบ่บ่ตามเกณฑ์เพิ่นบ่กล้ามาลมจังซี่นะ โดย อ่าบัดนี้มีสเปคอยู่บ่แบบว่าคน ต้องเป็นคนแบบใดคนห่างคนมีบ่หรือว่าคน สูงต่ำดำขาวหรือว่าจั่งใดหั้นนะ
ก็แบบใดก็ได้ ขอแต่แบบเพิ่นเข้ามาแบบบ่ตั๋วเรา
อืม สมมุติว่าอันฐานะเขาบ่ค่อยดีจั่งซี้นะน้องก็สิรับได้อยู่บ่
เราก็ต้องลมกันไปก่อน
อืมก็ต้องเบิ่งไว้ก่อน
โดย ก็บ่แม่นว่าเราสิแบบ ปึ๊บปั๊บ <laughs> ตัดสินใจโลด
<laughs>
อันนี้น้องก็ยังแบบบ่แน่ใจ เราก็ต้องลมกันไปก่อน
อืม อืม คือแบบทางอันผู้บ่าวทางไทยทางลาวต่างประเทศมาลมน้องได้อยู่บ่
ได้
ได้เบิดเนาะ
โดย
อืม ก็ขอแต่เป็นคนดีบ่บ่มีเมียมาตั๋วก็ว่าได้
โดย
<laughs> ก็เป็นซั่นเนาะพี่น้อง อ๋อ ก็ทางน้องสาวเพิ่นกินข้าวกินน้ำแล้วบ่นี่
ทันได้กิน
อ่าทันได้กิน
โดย
อันข้าวสวยข้าวเที่ยงนี่ได้
ทันได้กิน กินแต่ข้าวเช้า
ว้าดอันนี้ก็อยากค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยประมาณเท่าใดเลยสามสี่โมงเลยเนาะ
โดย
ว้าดยังบ่ได้กินข้าวลดหุ่นบ่เนาะ ซ้ำนี่
ก็มันก็บ่มีแนวกินแหน่
บ่มีน่ากิน
โดย บ่อยากแหน่
อืม อันยันว่าลดหุ่นก็สาวนางบ่อยากแนะนำให้ลด ซ้ำนี่นะพอดีงามหั้นนะ <laughs> ซ้ำนี่พอดีงามนะพอดีแบบเป็นตาแพงพี่น้องเอ้ย อืม ก็คืออันสมมุติว่ามีหนุ่มไทยหนุ่มลาวมานี่ก็ รับได้เนาะ
โดย
อืม อันยังสิไปอยู่บ่เมืองไทยยังสิไปอีกอยู่บ่
น้องก็คิดอยากไปอยู่
อืมเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำแล้วก็สิไปอีกบ่
โดย
อืม แต่ละปีเจ้าก็ไปเมืองไทยบ่หรือว่าหากะไปปีนี้
ก็ไป หาก็ไปปีนี้ แต่ว่าไปสองเทื่อแล้ว
อ๋อกลับไปกลับมา
โดย
อืมไปเฮ็ดเวียกหยังอยู่ไทยน่ะ
ร้านอาหาร
ร้านอาหารเงินเดือนเท่าใด
แปดเก้าพัน
อืมประมาณแปดเก้าพันเนาะ
โดย
อืม ก็ดีอยู่บ่บ่อนเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานน่ะ
ก็ดีอยู่ แต่ว่าแบบเราล้างถ้วยล้างจานมือเปื่อย <laughs> มือพอง
เออถ้าเกิดว่าเฮ็ดแผนกล้างจานเนาะเราอยากแพ้น้ำยาบ่
โดย
อืมก็คือสาวนางตะกี้ไปล้างจานก็คือกันแหล้วซะอยากแพ้น้ำยามือเปื่อยพี่น้องเอ้ย ก็ได้ จำเป็นต้องได้ย้ายแผนกก็ขอเพิ่นย้ายแผนกเอา
โดย
อืมก็แผนกเสิร์ฟหยังไปซะแหละ มันจังไคกว่าหั้นนะ ทางเพิ่นก็คือสิเข้าใจอยู่ดอกเนาะว่าเราแพ้หั้นนะ แบบ อัน หนุ่มสาวหาหาสิบ บัดทางนี้นั่นบัดเพิ่นอยากขอช่องทางการติดต่อนี่น้องจะพร้อมแจกอยู่บ่
น้องก็ยังบ่พร้อมก็ให้เพิ่นติดต่อทางเอื้อยก่อน
อ๋อเป็นหยังคือบ่พร้อมแจก
ก็แบบย้านแบบเพิ่นเข้ามาตั๋วซี้นะก็ให้เอื้อยตัดสินใจให้ก่อน <laughs>
<laughs> โอ้ยเนาะเรื่องความฮักให้เอื้อยตัดสินใจให้เอื้อยก็จักสิว่าจั่งใดแล้วเนาะแบบมันต้องเป็นเรื่องแบบคนสองคนเขาเจ้าร่วมกันหั้นนะแบบ
ก็ต้องแบบผ่านไปทางเอื้อยก่อน
แบบให้ตรวจสอบเบิ่งก่อนว่ามาได้แบบใดบ่ <laughs> ให้ให้เอื้อยเบิ่งก่อนพิจารณาเบิ่งก่อนว่า
โดย โดย
เขานี่เป็นคนจริงจังส่ำใดแบบอยากร่วมกับน้องแฮงส่ำใดเนาะเดี๋ยวจะค่อยมาติดต่อหาทางน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็โทรศัพท์โทรศัพท์น้องก็มีแบบที่เนาะ
มีแล้ว
อืมมีอยู่แต่ว่าเพิ่นยัง เพิ่นยังบ่กล้าแจกเนาะเพราะว่าย้านมันหลายคนอึกกระทึกเข้ามาเนาะ
โดย แม่น
จักไผเป็นไผเลยย้านว่า คนดีคนบ่ดีเข้ามากันหลายพี่น้องเอ้ย
โดย
อืม น้องเพิ่นยังบ่พร้อมแจกแจกก็มาติดต่อทางสาวนางได้พี่น้องเอ้ย ทักมาขอนำสาวนางก็ได้บางทีก็สาวนางก็สิให้อยู่บางที ขอนำน้องเพิ่นได้ <laughs> เลยอ่า ครอบครัวน้องมีจักคนครอบครัวน้องเตอ
มีสี่คน
อืมมีสี่คน
โดยมีน้องคนหนึ่ง
เจ้าเป็นลูกผู้ทางกลางบ่หรือว่าจั่งใด
ลูกกก
ลูกกก
โดย
อ๋อพ่อแม่แล้วก็น้องผู้หนึ่งแล้วก็เจ้า
โดย
อืมน้องผู้หญิงบ่คือผู้ชาย
ผู้หญิง
ผู้หญิงคือกัน
แม่น
อืมแสดงว่าเจ้านี่ก็ ยังน้อยยังหนุ่มอยู่เนาะขนาดลูกกกไอ้นี่แสดงว่าพ่อแม่เจ้าก็ยังบ่เฒ่าปานใดเนาะ
โดย
อืมอายุเพิ่นเท่าใดล่ะ
อันนี้น้องก็ยังบ่แน่ใจนะ ประมาณสี่สิบปลาย
อืมประมาณสี่สิบเนาะ
โดย
อืมโดยโดย อืมน้องเพิ่น คันเวลายิ้มนี่เป็นตาฮักพี่น้องเอ้ย <laughs> เนาะ แบบว่าอัน เวลาอันนะฮะ อันมื้ออื่นสิได้เกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำนำมื้ออื่นนี่เนาะ
โดย
มีคนมาเกี่ยวซอยอยู่บ่หรือว่าจั่งใด
ยัง
อืมก็พอดีเลยเนาะหาคนมาเกี่ยวข้าวซอยอันนี้ <laughs> สมมุติว่ามีมีอันผู้บ่าวอยากมาเกี่ยวข้าวซอยก็ยินดีต้อนรับอยู่บ่นี่
โดย ยินดีต้อนรับ
ยินดีอย่างแฮงเลยบ่
<laughs>
โดย
เอ้ยเนาะไผสิบ่ยินดีเนาะมาเกี่ยวข้าวซอยสิหาต้มเป็ดต้มไก่สู่กินพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย
โดย <laughs>
บ่จ้างบ่สิมาตีแอวให้ <laughs>
<laughs> จ้างอันนี้ก็บ่มีเงินจ้างแหน่
เออโดยโดย
สิได้ฆ่าสู่ไก่กินพู้นแหล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> บ่แม่นฆ่าไก่สู่กินเด้ฆ่าสู่ไก่กิน
<laughs>
อือแต่ละมื้อนี่น้องเฮ็ดหยังแต่ละมื้อ
ก็เลี้ยงวัว
เลี้ยงงัว
โดย
งัวที่พ่อแม่เพิ่นเลี้ยงไว้แต่กี้
โดย
จักโตงัวนะ
สองสามตัว
สองสามโต โอ้ ก็ถือว่าสมควรเลี้ยงพอดีอั่นพอดีได้แยงพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> อืม ก็อันก่อนหน้านี้ที่สาวนางมาถ่ายเจ้านี่ก็มีช่อง YouTube อื่นมาถ่ายอยู่บ่
มี
อืมก็มีอันผู้บ่าวทักมาหาอยู่บ่เลย
ก็ยังบ่มี
ยังบ่มีเพราะว่าเพราะว่าเพิ่นติดต่อทางช่องทาง YouTube เนาะ
โดย
อืมสงสัยอันเจ้าหาก็เปิดใจจักมื้อเลย
หาก็เปิด
หาก็เปิดมื้อมื้อวานนี้หรือมื้อนี้
ได้สองสามมื้อแล้ว
อ๋อสองสามมื้อแล้ว
โดย
อืมแต่กี้เจ้ามาใหม่ๆเจ้าคือบ่เปิดรถ <laughs> ยังสับสนอยู่บ่
ยังสับสนอยู่
ยังตั้งหลักบ่ทันได้
โดย
ไปไทยก็บ่ได้มีผู้บ่าวบ่
บ่
อืมไปไทยบ่มีผู้บ่าวหนุ่มไทยแต่เก่าคือหลายแท้แต่เก่า
ก็เราเฮ็ดงานเนาะ บ่มีฮอดเวลาลมผู้บ่าว
อืมไปเฮ็ดงานนี่ไปกินอยู่นำเพิ่นบ่หรือว่าจั่งใด
กินนำเพิ่นแหน่ กินนำเราแหน่
อืมเช่าห้องเองบ่
โดย
ไปนำหมู่บ่หรือว่าไปนำไผ
ไปคนเดียว แต่ว่าให้หมู่หางานให้
อืมอย่าว่าแม่นอยู่ห้องเช่าห้องหยังก็อยู่นำหมู่บ่หรืออยู่ผู้เดียว
อยู่นำหมู่ก็หารเงินกัน
อืมแบบหารค่าห้องกันเนาะ
โดย
อืมโอ้ก็ดีแล้วมันมีมีคนมาหารค่าห้องช่วยคันสมมุติว่าอันเปิดใจไปนี่มีผู้บ่าวไทยมักก็ไปไทยก็ก็ลมกันอยู่พู้นเลยสบาย
โดย
อืมเนาะพี่น้องทางน้องสาวเพิ่นกินข้าวกับหยังมื้อนี้มีแนวเฮ็ดแนวกินน่ะบ่
แกงหน่อไม้
เฮ็ดแกงหน่อไม้
โดย
อ้าพี่น้องอาหารบ้านเรามีแต่แกงหน่อไม้ช่วงนี้เนาะ
แม่น ไปหาสาวใดก็มีแต่แกงหน่อไม้
เพราะว่าอยู่อันอยู่เมืองไทยนี่น้องมักกินหยังเป็นพิเศษ
อยู่เมืองไทย น้องก็มักกิน กินหยังก็ได้ <laughs>
<laughs> บ่แบบมักเป็นพิเศษจะว่ามักแบบว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งบ่หรือว่ามักแนวอาหารมันๆหรือว่ามักของหวานหรือว่ามักอิหยังหั้นนะมักส้มตำบ่
มัก โดย
อืมมักกินส้มตำ
แม่น
มาบ้านเรานี่ตำกินจักเทื่อเลย
โอ้ เกือบคุมื้อ
<laughs> ตำกินเกือบทุกมื้อเนาะเพราะว่ามักเนาะ
โดย
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็บ้านเราก็นอกจากตำบักหุ่งแกงหน่อไม้คุจิโร
บ่มีแนวกิน โดย
ปลาเนาะ
โดย
ก็อาหารบ้านเราก็สิมีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเพราะว่าในเมืองก็เราก็บ่ค่อยได้เข้าไปซื้อเอาเนาะเพราะว่ามันก็ค่อนข้างที่จะไกลในเมืองเติบอยู่พี่น้องเอ้ยอืมอ่านั่งอยู่นี่ก็ถือว่าเย็นดีเนาะแบบว่าก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงแล้งๆแล้วพี่น้องเอ้ยน้องเพิ่นจักว่าหิวข้าวแล้วบ่จักนี่
โดย โดย
<laughs> อันแกงแกงแล้วแล้วบ่หน่อไม้น่ะ
งัวหิวข้าว
โดย ทางแม่เพิ่นเฮ็ดไว้ท่า
อ๋อให้แม่เฮ็ดเจ้าเฮ็ดบ่ได้บ่
ก็เฮ็ดได้อยู่ ก็เปลี่ยนกัน
เออเปลี่ยนกันแม่แกงแซ่บกว่าบ่
โดย โดย
<laughs>
แกงหน่อไม้ให้ทางแม่เพิ่นเฮ็ด
อืมเจ้าถนัดเฮ็ดเมนูหยังหลายที่สุด
ก็เมนูหยังก็แบบ น้องก็เฮ็ดแบบได้เบิดหั้นนะ
อ๋อเฮ็ดเมนูได้เบิดแต่ว่าจักสิแซ่บหรือบ่
แต่แบบ โดย โดย
<laughs>
เฮ็ดได้เบิดแต่ว่าจักสิแซ่บหรือบ่เนาะพี่น้องเนาะเอ้าหนุ่มโสดเพิ่นก็สิมาซิมฝีมือเพิ่นเนี่ยพี่น้องเอ้ยก่อนอื่นก็อยากมาซิมอันหยังก็แกงหน่อไม้ตำบักหุ่ง <laughs> มื้อหน้าสาวนางสิมาซิมนำมื้อนี้คือว่าซิมค่ำแล้วพี่น้องเอ้ยสาวนางก็ได้มานั่งลิ้นนำเพิ่นก็ถือว่าโดนเติบแล้วก็อยากให้อันทางน้องสาวเพิ่นพบพ้อคนที่ฮักแท้ฮักจริงเนาะหรือว่าผู้ใดอยากมาโอบมาลมทางน้องเพิ่นก็สามารถติดต่อมาทางสาวนางได้เนาะสาวนางสิสื่อสารให้เนาะ
โดย
เกิดว่าอันได้โอ้ได้ดมกันถืออกถือใจแล้วก็สิไปต่อจังใดก็แล้วแต่เนาะพี่น้องเนาะก็เอาที่สบายใจหรือว่าสิชวนกันนั่นสมมุติว่าหนุ่มไทยก็ชวนกันไปอยู่ไทยเลยก็ได้บ่เป็นหยังพี่น้องเอ้ยไปหลิ้นไปลมกันอยู่พุ่นก็บ่เป็นหยังเนาะ
ถามน้องเพิ่นก่อนเพิ่นสิสะดวกบ่
อืม ก็หรือว่าจังใดซะไปลมทางเงินสมมุติว่าหนุ่มหนุ่มไทยมาจีบจังซี่นะแบบว่าเออเจ้าแล้วเกี่ยวข้าวแล้วมาลมข้อยอยู่ไทยได้บ่ว่าจังซี่นะ
อันนี้น้องก็แบบทันได้แน่ใจ
อืมก็ต้องลมมันก่อนเนาะ
โดย
แบบสมมุติว่ามีหั้นนะแบบเราก็ไปลมซื่อๆเราก็บ่ได้ว่าไปอะหยังกับเขาเนาะ <laughs> เออสมมุติว่าเราไปเห็นหน้าเห็นตาตัวจริงกันว่าซั่นซะ
โดย โดย
อืมโดยก็มานั่งนี่ก็หลายเติบแล้วพี่น้องเอ้ยก็สิได้อั่นขอลาน้องสาวเพิ่นเมื่อแล้วเนาะก็คือว่าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยติดต่อสื่อสารก็ให้มาทางสาวนางก่อนจังค่อยฮอดน้องเพิ่นเพราะว่าเพิ่นให้ไว้ใจอันสาวนางให้คัดกรองให้เพิ่นว่าว่าเป็นคนแบบใดใส่ให้สาวนางไว้ใจแบบว่าเบิ่งให้แหน่เพิ่นว่าแบบเพิ่นยังอันอ่อนประสบการณ์ก็ว่าได้เนาะ
โดย
เลยกาคลิปนี้ก็สิขอจบเพียงเท่านี้แหละพี่น้องเอ้ยขอขอบคุณขอบใจทาง เอฟ ซี เบิร์สุขุสุขคนที่อันเบิ่งคลิปสาวนางจนจบเนาะพี่น้องเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนางนี้พี่น้องเอ้ยก็จบคลิปเพียงเท่านี้ก็สบายดีทั้งน้องละโดยสบายดี
สบายดี